สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่ติดตาม เป็นกำลังใจกันนะครับ YouTube วันนี้เราได้พากันทุกท่านมา ที่วัดวีระโชตินะครับฉะเชิงเทรานะครับ ว่าบรรยากาศยามที่โควิดแบบนี้นะครับบรรยากาศวัดจะเงียบเหงาไหมครับ แบบนี้ก็มา ถูกจังหวะฤดูกาลนะครับก็เป็นบรรยากาศของโบสถ์วัดวีระโชตินะครับ สวยงามทีเดียว ช่วงเย็นแล้วนะครับ อากาศ ครึ้มๆแดดร่มลมตกนะครับบรรยากาศดีทีเดียว นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังวัดนะครับที่มีองค์หลวงพ่อองค์ใหญ่เลยครับ ตอนนี้ก็วัดยามเย็นแล้วนะครับ เสียงอะไรเอ่ย โอ้โห ครับ เสียงที่น้องหมาไม่ชอบ โอ้โห บรรยากาศนกเต็มเลยนะครับ